ใหม่ดาวิกาเครียดหนัก หินปูนหลุดในหู บ้านหมุนไม่หาย จนต้องทำกายภาพ หลังจากที่ทำเอาแฟนๆ ตกอกตกใจไปกันยกใหญ่ เมื่อนางเอกพันล้าน อย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ มีอาการบ้านหมุน จนต้องถูกสั่งให้ทำอะไรช้าลง และงดออกกำลังกายมาสักระยะ และก็ดูเหมือนเจ้าตัวจะยิ่งมีความเครียดขึ้นมาอีกครั้ง เพราะอาการดังกล่าวไม่หายสักที จนถึงกับต้องทวิตข้อความไว้ว่า สิ่งที่กลัวตอนนี้คือกลัวเป็นโรคนี้ไม่หาย แล้วจะกระทบงาน เครียดเรื่องนี้ที่สุดแล้วตอนนี้ จนมาล่าสุดสาวใหม่ดาวิกา ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการให้แฟนๆโล่งใจ หลังจากที่เจ้าตัวได้ทำกายภาพ ซึ่งก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า แฮชแท็กบ้านหมุนติ้ว ทำกายภาพเองสองวัน แล้วเมื่อวานยังหมุนอยู่ วันนี้ตอนทำกายภาพไม่หมุนแล้ว อาการหนักๆหัวยังมีอยู่ สู้กันต่อไป ซึ่งพอหลังจากที่เธอทวิตข้อความไปได้ไม่นาน ต่างก็มีแฟนคลับจำนวนมาก เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นยกใหญ่ ซึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้ใหม่ดาวิกาหายป่วยไวๆนะจ๊ะ